好。
เชื่อช่วยแม่แม่ต้นช่วยช่วย
อ่าแต่
ไข่จระเข้
ใครไปมันบ่
เอออือเตอะตันตัน ถ้าจะเอาไปคนเบิ่งหั่นแหละ
On your mind. Lately you've been searching for a darker place to.
เสาร์นี้ก็ไม่ว่างให้ว่ามันได้
เออเสาร์นี้จะไปว่างเกี่ยวกับเสาร์เจ้าอยู่แต่หลายเสาร์ไม่ว่างมันเขาอยู่กับพี่แต่เสาร์นี้ก็ว่างเขาเอาคลิปเก่าแต่เขาสิว่าเด้ เจ้าก็บอกแต่เสาร์นี้ก็ว่างเอามาคลิปเก่าแต่ไหนเขาเบิ่งเลยเจ้าดิ
คลิปอัน วันว่างวันเสาร์ไหนๆก็ไม่ว่าง เพราะงั้นตึกมันเขายกขึ้นนั่งไว้เลย
มันเหมือดมันเหมือดแบตไว้เด้กันเฮาดูอินเนี่ย
ไอ้
ถ่ายรูปดูอินแป๊บเดียวก็หมดแล้วเด้
ข่อยทั้งไทยทั้งทรงทั้งลบก็แต่มันบ่มีของลง แต่ว่าซุ่มสองอันนั้นมันภาพบ่เสถียรนะภาพมัน ยืนกับเห็นแม่มันก็เลย โอ้ยเดือนพฤษภาคมจะถูก ไว้ดอกเจ้าดอกไม้โดนแห่นี่นี่ข้างๆเห็นมั้ยนั่นน่ะเออนั่นดอกไม้งาม
ตึกแฝดเนี่ยเขาจะตึกแฝดนั่งก็ดอก
อัน
ถ่ายซาๆพอ
พวกอันนี้พวกแกพวกแกสบู่นี่เขาอยู่ปากน้ำเขาอยู่ทางตรงบางที่
พออยู่แถวนี้แล้วใหญ่คือข่อย
ตึกนี่ก็สูงอยู่แต่ว่ามันหั้งจ่อยเนาะ
มันยังจ่อย สงสัยบ่กินข้าว สงสัยตึกคนบ่กินข้าว อาจารย์น้ำ
โอ้ยรถบัสจะมาแบบมาบังอันนี้ตรงนั้นรถประจำทางนี่
รถติดบัดนี้
มันมาบังตะเวนไว้ยังไงตะเวนไว้ยังวันนี้ไอ้ไทยเราบอกแล้วไอ้ไทยให้เด็กว่าโชคนะเด้อไอ้ไทยแต่ก็ให้โชคหน่อยก็โชคง่ายสิซื้อบักขามหวานมากินกับเขา เขาไม่ลาบอกเราใจไทยอะไรไอ้หน่อยบ่เห็นซ้ำ โอ้ยตึกแม่ยังไม่ได้ขึ้นฮอดบ้านเฮาเนาะบัดนี้เนาะ
อันนี้จักสั่นบ่
นำเด้อกันเขาสิเอา
หลายเด้อน่ะ
เจ้าอย่านับหลายเด้อเขาสิเอาเงินเดี๋ยวนี้สั่นละละละใดเขาจะมาว่านะ
บ่ยี่ยี่สิบกว่าพุ่นบ่น่ะ
แล้วเขาจะมานับว่าจะได้จักสั่นแล้วเขาจะมาเก็บเงินเจ้าได้ ข้างในหุ่นมันถึงงามเพราะว่าเรามีอันนั้นเรามีไฟแสงอันนั้นแสงอาทิตย์นะ อันคลิปอัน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 นี้มันเต็มที่ว่าใส่ฤดูเนี่ยมันนั่นมันภาพมันคมชัดแล้วมันก็งามเลยนี่มันส่งออกก็ส่งไว้นะซึ่งการส่งออกอืดเดี๋ยวทำซื้อสิได้เลย
พระอาทิตย์ตกดิน
ภาพก็งาม
ที่ยอดตึก
ที่ไทยแลนด์ เมื่อน่ะเบิ่งดูแต่แท็กซี่เมืองไทยเห็นหลายสีแบบไหนบ่คือแท็กซี่ประเทศอื่นเนี่ย
มีฮอดสีเหลืองสี